แย่แล้ว
รวมพลรวมพล
กินไม่ทันอ่ะ ยังไม่ได้กินเหมือนกัน
น้องๆมาเจอกันตรงนี้ก่อนเลยเร็ว
อยากกินน้ำอ่ะ อยากได้น้ำหนึ่งขวดได้ไหมอ่ะ น้ำเอาจากไหนอ่ะ น้ำดื่มแบ็ค
ครับ
อยากอะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 1 2 3ขัดไป 4 5ผู้ อยู่นี่ใช่ไหมครับ ผู้ชายใส่รองเท้าไปเอารองเท้าที่ใช้โชว์จริงอะครับผู้หญิง เราไปเจอกันที่ห้องแดนซ์ ไม่ต้องเปลี่ยนชุดนะไปแค่นี้เลยด่วนที่สุดครับ ใครช้านำวอร์มแบบเมื่อวาน
ใครมาคนสุดท้ายเริ่มนับ1 2 3 5 6บนทางเดินแห่งความฝันนี้ เดี๋ยวต้องให้หันทางนี้บ้างนะ
วันสักวันจะต้องเป็นของฉัน ได้ครับใครยังไม่มาอีกอ่ะ1 2 3 4 5 6ผู้ชายผู้ชายเฮ้ย
แต่ชอบนะถ้าไม่มีมันก็ไม่มี
นี่พี่อยากจะทำเพลง Theme วันนี้มีเวลาน้อยมากช่วยโฟกัสกันด้วย
ครับ
น้อยมากแล้วนี่คือสิ่งสำคัญ blocking เปลี่ยนใหม่ นะทุกอย่างมันมีอัปเดตใหม่เรื่อยๆโอเค ยืนไล่อย่างนี้นะครับภูมิลี่เว ซ้ายกลางขวา จากพี่นะขวามือเราเป็นภูมิก่อน ภูมิลี่เวหมวยลี่หมวยลี่หมวยลี่ เว ขวา อ่ะยืนให้เป็นช่องว่างเข้ากันนะต่อไปเป็น center หมวยลี่ center ครับ center อ่ะฮะเวใส่รองเท้าก่อนเลย จักรจันทร์นับจากนี่นะครับเริ่มที่หนึ่งเป็นจักรจันทร์ แม็กปูนเม ยืนสับหว่างจักรจันทร์แม็กปูนเว
จับวางจักรจันอยู่ขวามือตัวเอง
เม
แม่กูนี่
โทษที
จักรจัน
แม่กูนี่
จักรจันอยู่นี่แบงอยู่นี่
แล้วแต่
สวัสดีครับ
อ่ะ แล้วแถวที่พี่พูดเมื่อกี้เดินขึ้นหน้ามาไม่ใช่แถวที่พี่พูดเมื่อกี้จักรจันทร์อ่ะ
สี่คน
สามคนแรกถอยหลังไปอยู่แถวหลังสุด โอเค แถวหน้ายืนคือยืนข้างหน้าภูมิเป็นคิวยืนข้างหน้าหมวยลี่เป็นน้ำยืนข้างหน้าเวเป็นปอน ขึ้นมาอีกแถวเลยครับ ขึ้นมา
แถวหน้าสุดค่ะ
สวนขึ้นมา เอมกับมุก น้องข้างหลัง อ๋อโอเคเอมกับมุกอยู่หน้าครับสองคนหน้าสุด เอ็มอยู่ซ้าย จากอ่ะสามแถวหลังถอยหลังไปที่ สุดๆขอบกระจกเลย ยกเว้นเอมกับมุกเอมกับมุกร้องก่อนถูกปะ ออยน้องออยจับให้ทุกคนเห็น
เห็นตัวเองในกระจก
ตัวเองในกระจก แล้วยืนให้แถวแคบกว่านี้
สามคนหลัง
ยืนหมายถึงแคบลึก บางกว่านี้ อ่ะ
งั้นคนข้างหลัง
กว้างได้แต่ไม่เอา
ทางขวามือของเพื่อน
เรียกอะไรความหนา
ขวามือของเพื่อน
โอเค
พี่เมย์เสื้อไม่เหม็น
เปลี่ยนอะไร
ไม่มีเหงื่อเลยนะ
เมย์ออกขวาอีกได้ไหมครับ ขวาไอ้ซ้ายมือตัวเองครับ ไปอีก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 ไปขยับอีกขยับอีกขยับอีก
ไม่เอาอีก
อีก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 ปอนตามครับ น้องเวตามไปออกซ้ายมือตัวเองครับ โมดี้อยู่กลาง โอเคอันนี้ทำไมกันเนาะ ถูกไหมเราอยู่ตรงนี้เราถูกแล้วครับไปทางซ้าย
ไม่ใช่มันกิน
ซ้ายมือตัวเองนิดนึง
เราก็คล้ายกันนะไปชิมของแต่ของเอ็มสูงกว่าหน่อย
กินตู้
กินโต้
ใช่เหรอ
นะ
ใช่เหรอ ลืมปิด
เวจะเป็นจักรจันทร์แม็กปูนเว ปอนหมวยลี่และคิวอยู่แถวเดียวกันโอเค
จำนะที่ยืนอ่ะ
คราวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ เราจะไม่ได้เดินออกมาจากข้างเดินออกมาที่คู่ เราจะยืนอย่างนี้ไว้ก่อนแล้ว เห็นปะเราจะยืนอย่างนี้ไว้ก่อนตั้งแต่แรก แล้วเราจะยืนข้างหน้าเพื่อเตรียมรอ เสร็จแล้วต่อจากนั้นจะเหมือนเดิม จะไล่เหมือนเดิมที่ออกมาทีละสองคน โอเค สมมุติบนทางเดินจบ อะไร คนที่ร้องต่อยกมือซิ เดินขึ้นมา มากมายเหลือเกิน จะออก ก่อนที่เราจะร้องนิดนึง เราไป ร้องเลย
แต่จุดหมายปลายทางของใจกำลังให้ฉัน
คนต่อไปยกมือ ใครร้องต่อ
ไกลแค่ไหนจะ
เดินมาปกติอยู่ซ้ายก่อนอยู่ซ้ายหรือขวาเดินไปสลับไปฝั่งนี้โมลี่ฝั่งนี้ นั้นหนูต้องเดินก่อนนะ ก่อนเขาจะจบ ใครต่อไปยกมือ ที่หันหลังกะเดินออกมาครับนะ ไป
อาจจะลองจะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจ
คนสองต่อไปออกมา
ที่เลือกเดินสักวันจะเป็น ยังฝันไป
โอเค
จะ
โอเคอยู่กันปอนมุกเอม ปอนมุกเอม ปอนขึ้นมาข้างหน้า ไปถูกแล้วถูกแล้วนี่เดี๋ยวก่อน ภูมิน้ำปอนมุกเอมปูนถูกครับ จักรจันทร์เมย์ ฉะนั้นเราข้างหลังยังไม่ได้ร้อง เราก็เดินเข้ามารวมเลย เมื่อวานใครยังไม่ได้ส่งท่าที่เป็น character ของตัวเองหนูไม่อยู่ มีท่าเตรียมไว้ป่ะ ที่เคยให้การบ้านไว้อะว่าเป็นท่า present ตัวเองนะคิดเอาไว้เลยนะครับคราวนี้เราก็ต้องทำด้วย เราก็ต้องทำด้วย ท่า present ตัวครึ่งเดียวก่อนลองซ้อมครึ่งเดียวแบบที่ยืนข้างหลังแล้วปล่อยมาทีละสองคน
ตอนเดินเดินขึ้นหน้าหน่อยนะใกล้ๆ
ปุ้ม
หมุนลงมาหน่อย
อ๋อคือมีกับมุกยืนรอเลยใช่ไหม
คนที่ร้องอ่ะขึ้นไปยืนจุดเดียวกับเขานะครับ คนที่มายืน pose อ่ะขึ้นห้องหลังนะครับ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
นี่เลยนะ
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
ถึง
อ๋อเพราะว่าเวไม่ได้ร้องก่อนครับอันเก่า
ของคือเวก็ไปอันเก่าแล้วเวก็ไปร้อง
ตอนเวฮูเวฮูก็เดินไปเวฮูแล้วเดินไปเรื่อย
หนูพูดแล้วหนูก็เดินไปเข้าที่
ๆใช่เวไม่ได้ร้องก่อน
ก็คือไม่มีซีนที่เห็นเว
ใช่ครับ
ไม่เห็นจะต้องมีคนมาแทนข้างหน้าคนนึงครับ
4 2จะจบจังหวะนี้
อ๋อนี้ครับ
และที่เหลือจะเป็นการเว้นไว้เดินเข้า pattern
มันสลับกันใช่ไหม
สลับเอาใหม่ย้อนกลับมา มันต้องดูคนหน้าถ้าคนหน้าไปขวาเราต้องไปซ้าย อันนี้7 8 3 2
แม็กกลับไปฝั่งที่เดิน
แม็กเลี้ยวขวา
อยู่นี่เมย์ก็เลยคูณเมย์
แม็กปูนเมย์
เมย์ใช้ center
ภูมิปอนคิว
แม็กใช้ center
ถูกต้องตามนั้น อันนี้แชร์ออก
ภูมิ
อันนี้แชร์ออก
ใช่
อ่ะเราจะอยู่ใกล้กัน ผู้หญิงจะมี step อีกหนึ่ง step ที่ยืนสูงกว่า อยู่ใกล้กันอย่างนี้ได้ไหมให้ดูเป็นแบบร้องด้วยกันอะ
เข้ามาอย่างเงี้ยใกล้กันอ่ะ
ถ้าสวยหล่อเป็นอาจจะมองไม่เห็นหน้าแต่เป็นเงาเงาจะต้องสวยๆจะต้องมี curve จะต้องมีช่องให้ทะลุแสงยืนอย่างนี้จะดูแข็งมาก ถ้ามีมือใช้
อันเนี้ยขอชัดกว่านี้อีกอะชัดมากเลยมาอีกมา ดีดี ป่ะ โอเค คราวนี้
เข้าเพลงแล้วทำใหม่
อร่อยไหม
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อ จไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคขวากน้ำมากมายเหลือเกิน
แต่จุดหมายปลายทางของใจ จุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล กายและใจ ยังคงเดินไป จะไม่มีวันไหนที่หันหลังกลับ
อาจจะลง จะมีน้ำตา ก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเอง ฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวัน จะ เป็น อย่างฝันไป จะ ทำไม่ได้
เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน
จังหวะมาแล้วความรู้สึกของหัวใจต้องเต้นแรงขึ้น ทุกคนมากกว่านี้เลยให้คนสองคนอยู่ให้คนหมื่นคนดู
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า
จะให้กี่คนดู ที่ทำทั้งหมดให้กี่คนดู
จะไปถึงปลายทางในวันนั้น จะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
ไปเป็นดาวโดดเด่น
สายตาจ้องมองไปให้ว่า ให้ที่ชื่นชมตัวฉันไปถึงปลายทางต้องเป็นของเราจะเป็นคนดัง
ที่อยู่ในแสงไฟ ฝันไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉันจะให้ใคร ผู้ฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
วันไหนสักวันจะต้องเป็นของฉัน
มาแล้วจะมาเอาแล้วจะเป็นของฉันขึ้นหน้ามา
Academy Fantasy
อันต่อไปจังหวะที่5ดึงตัวนะครับ
Academy Fantasy
เตรียมตัวนะขา5 6
Academy Fantasy
แต่ลงไม่พร้อมกันจบ แบบ ขึ้นมาปึ้งปึ้ง ไม่พร้อมกันสุดท้าย อ่ะไม่คอมเมนต์ถอยหนึ่งรอบแล้วจะปล่อย แล้ว ขอให้ไป ลองใครเป็นหัวหน้าทีม มีใครเป็นคนดูแลพิเศษไหมในเพื่อนๆนัดกันนิดนึง ว่าเราควรจะมีเวลาช่วงไหนไหม
ตลอดพ่อ
ไม่ลงมา
แล้วแต่นะ ไปต่อ
คิวแถวเดียวใครเว้แล้วหาย
ไปเดียวกัน
เว้ นะก็สองคนนะโอเคพี่ขอโทษครับสองคนพลิกไปหาประตูนู้นครับ
หันหน้า
เปลี่ยนหน้าเวทีครับ
เวทีหันหน้า
เลิก
ไม่ทำนะ
บนทางเดินแห่งความฝันนี้ อาจไม่มีพรมแดงปูทางอุปสรรคความน้ำมากมายเหลือเกิน
ปลายทางของใจจุดพลังให้ฉันมีแรงก้าวไป ฝันนั้นไกลแค่ไหนจะไขว่คว้า
บนทางเดินที่ดูยาวไกล
เดินเท่ๆ
กายและใจ
สวย
คงเดินไป
เดินเข้าแถวตอนลึกก็ต้องสวยก็ต้องเท่ไม่รีบ
ที่หันหลังกลับ
อาจจะลงจะมีน้ำตาก็จะลุกขึ้นมาด้วยตัวฉันเองฉันมั่นใจกับทางที่เลือกเดินสักวันจะเป็นอย่างฝันไป
เตือนนะเดินเข้าแถวตอนลึกห้ามวิ่งห้ามรีบเดินให้รอแล้วสายตายังมีคนดูอยู่
สักเท่าไรทุ่มเท
ไปเดินเท่ๆยังไงก็ทำ
ให้เรา
นับจังหวะ ขยับ สุดๆนะครับ
โดดเด่นบนฟ้าฟ้า
จะไปค้นคว้า
ของเรื่องราว
ใจฝัน
จะไปถึงปลายทางในวันนั้นจะเป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
แรงที่สุดแล้ว
เป็นดาวโดด
ให้ทุกสายตาจ้องมอง
อย่าขยับ
ให้คนชื่นชมตัวฉัน
ไปถึงปลาย
สักวันต้องเป็นของเรา
เป็นคนดังที่อยู่ในแสงไฟ
วันนั้น
ไม่เคยยิ่งใหญ่เกินใจ
ของคนอย่างฉันจะฝันของฉันกลายเป็นจริงให้ได้ไม่เคยท้อ
ไม่เคยถอย
บอกตัวเอง
บอกกับใจ
ว่าในสักวันจะต้องเป็นของฉัน
มือไม้ทักทายขึ้นมาซีรีส์ ให้รู้สึกด้วยนะ ครับยกมือ อย่าลืมเข้าจังหวะ one two three four five พลิกตัวด้านไหน สุดๆเลย and
คิวไม่พร้อมเพื่อน
คิวพลิกตัวผิดด้าน
แถวตรงมากฝั่ง
อย่างนี้ใช่ไหมครับพี่ต้องพลิกด้านนี้
แต่ดู blocking หมด
ใช้ชีวิตต่อไปครับ ซ้อมนะซ้อมนะครับขอร้องไม่งั้น blocking พังแน่ๆพี่ต้องโมโหแน่ๆขอบคุณครับต้องซ้อม
กลัวดิขอบคุณค่ะ
โมโหครับเพราะมันจะไม่พัง
นั่นคือสัญญานะนั่นคือสัญญาหรือเปล่า
สัญญา
นั่นคือสัญญาหรือเปล่าพี่
สัญญาใช่ไหม
สัญญาแล้วนะ เราจะดูเราต้องช่วยกันดูแลนะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่ แล้วเกี่ยวก้อยครูเลย
เราพูดด้วยแตะกันมาแตะกันมา มาเป็นสักขีพยาน
โอ้เยอะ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 
พูดเป็นตัวแทน
พวกเรานะครับจะสัญญาว่าจะซ้อมนะครับให้ดีที่สุด
จริงจังใช่ไหมเอาใหม่พูดใหม่จริงจังแล้วอย่าเล่นจริงจริงจริง
พวกเราตั้งใจซ้อมจะตั้งใจซ้อมครับผมจะพยายามทำให้จะจำที่คุณครูสอนให้ได้ทุกอย่างครับผม
ครูจะไม่อาย
ครูจะไม่อาย
ไม่ขายขี้หน้า
ไม่ขายขี้หน้า
วันจริงจะทำให้ดีที่สุด
วันจริงพวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับ
มากกว่าครูไม่อาย
คนเห็นแล้วต้องขนลุก
ตัวเราต้องไม่อาย
ตัวเราจะต้องไม่อายครับ
เข้าใจไหมไม่ใช่พี่ไม่ได้ขึ้นไปแข่ง ตัวเราต้องไม่อายที่คนจะมาวิจารณ์เราว่าได้แค่นี้เหรอ ถ่ายทอดให้แต่คนที่ได้คือคนนี้ ไม่ใช่คนนี้ อย่ามาบอกว่าถ้าพี่ไม่อายถ้าพี่บอกพี่โอเคแต่คนอื่นด่ากันแซดพี่ก็อายอยู่ดี โอเคป่ะ
ครับ
แล้วเราต้องไม่อายมีแค่ไหนที่จะมาตรงนี้มาเพื่ออะไรคิดไว้ก่อนเลยว่ามาเพื่ออะไร โอเคป่ะโอเคสู้ๆ
ครับนักเรียนทำความเคารพ ตารางมันว่างได้ป่ะ